โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องไปทำการตรวจโควิดนะครับ ก่อนที่เราจะกลับประเทศไทยกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวยายๆเนี่ยจะไปฝรั่งเศสต่อนะครับผม
เดี๋ยวเราจะไปตรวจ เราจะไปตรวจโควิด เราไม่รู้ว่ามาจะยังอยู่หรือจะไปแล้ว เราก็ลากันก่อนไหม Just in case
Just in case
Just in case
we don't make it in time. Yep.
Yeah, just in case we don't make it in time.
Yeah. Because
See you in Thailand.
yesterday we weren't gonna come back to <laughs>
ไป big hug ยายๆ
พี่คะยายยาย
เร็วยายๆจะไปประเทศฝรั่งเศสลูก
ต้องเดี๋ยวยายยายต้องขับรถไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้ว
ใช่
ตังคุณยายน่ะที่คุณยายให้ไว้อยู่ไหมคะ โอ้โหเชื่อ
เดี๋ยวดีครับเดี๋ยวดีครับ
เอาไป
เดี๋ยว
รอ อ่ะ เร็ว
เอา big hug ยายๆก่อนเร็วเมก้า
บ๊ายบายยายยายตาตาก่อนเร็ว
big hug ยายๆก่อนเร็ว
โอ้
โอ้ยมีย่าด้วย big hug ยายๆอยาก big hug
เมียพี่คะยายลูก อ๋ออยากพี่คะคุณ
โอ
คุณตา
ตา
้
คุณตาคุณตาอ้าว
อ่ะ
อ๋อ
มีย่า big hug คุณตาด้วยค่ะ
เมียไปหาคุณตาลูก
อ๋อ
ไปชิโต้คุณยายยังไงลูก
ไม่ใช่ตัวยายๆก่อนเหรอ
เมื่อคืนเขาหอมคุณยายหมดทั่วหน้าเลย
โอเค แบบแปดจุดเลยไหมครับ
ใช่ลูก
อ่ะมันมีบายบายยายยาย
bye bye นะ
บ๊ายบายลูกค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับหมา
ค่ะ
ขอบคุณมากที่ดูแลลูกให้อย่างดี
อุตส่าห์ ยายบอกว่าไปเลยลูกไปไปไปนานๆได้เลยลูกไปนานๆได้เลย
เดี๋ยวเราไปสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคนอื่นเข้าไปตรวจโควิดอ่ะยายต้องไปตรวจโรคประสาทนิดนึง
ไปไป
สวัสดีค่ะ หนูกินอะไรคะ
กรอบ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ มิก้าครับ
อร่อยไหมคะ
กินอะไรครับ
กินหนม
หนมเหรอครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมครับ
อุ้ยมันใหญ่ไปลูก
โอ้โห โอ้โห
ใจเย็นๆลูก
โอ้โห
กระแทกเข้าไปยัดเข้าไปถึงคอหอยอะอยากกลับเมืองไทยหรืออยากอยู่สเปนไปเลยคะ
ไก่ ไก่
อยากอยู่เมืองไทย
อ๋อ อยากอยู่เมืองไทย
แล้วมิก้าครับอยากกลับเมืองไทยหรืออยากอยู่สเปนคะ
ไอ้ถุง
หาพี่สม
อ๋อ
กลับเมืองไทยหาพี่สม
คิดถึงพี่สมเหรอครับลูก ใช่ค่ะ แต่ก่อนเราจะไปหาพี่สมเนี่ย เราต้องไปแวะที่ไหนก่อนคะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปแวะที่ภูเก็ตนะครับผม ไปแซนด์บ็อกซ์ที่นั่นนะฮะ
แต่ ภูเก็ตไม่ได้ไปง่ายๆอย่างที่คิดนะครับคุณครับเอกสารเราปริ้นมาเป็นปึกเลยครับ
ใช่ ใช่ขั้นตอนเยอะแยะมาก เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟัง
ใครที่แบบว่าคิดจะมาเที่ยวข้างนอกบอกเลยว่าออกง่ายแต่เข้ายาก
นี่ไงมาแล้ว
Let's go let's go let's go
มามี
คะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยตั้งแต่เป็นพ่อเนี่ย
นี่เดี๋ยวนี้จะพักพักแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เป็นพ่อเป็นพ่อนี่ยังไงคะ โอ้โหโอ้โหเอ้ยเร็วแบบกล้องจับไม่ทันเลยอ่ะอ้าวเฮ้ยเหลือแค่นี้แล้วยังไงวะเนี่ย โอ้โห let's go <laughs> คนขับบอกว่าพับแล้วใส่กระเป๋าเลยไหม <laughs>
เมื่อวานนี้นะฮะ ก่อนเราที่จะบินวันนี้เนี่ย เราก็ต้องแน่นอน สี่ คนนะ เราต้องไปตรวจโควิด test หรือเรียกว่า พี ซี อาร์ test พี ซี อาร์ เนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ เก้าสิบห้า ยูโรต่อหนึ่งคน นี่คือหนึ่งในขั้นตอน แต่มันมีขั้นตอนเยอะกว่านั้นอีก เดี๋ยวผ่านทุกอย่างเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แต่แน่ๆคือต้องตรวจ คนตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าเราอยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอินใช่ไหม แล้วก็ตอนที่เรามาเดินทางจากประเทศไทยมาที่ประเทศสเปนเนี่ย ก็คือทุกคนก็ต้องตรวจโควิดแหละ แต่คราวนี้ไม่มีที่ไหนเลย require ให้เด็กเนี่ย โดยเฉพาะเด็กที่อายุต่ำกว่าประมาณ สิบ ขวบหรือ แปด ขวบเนี่ยต้องตรวจโควิด สรุป กับประเทศไทยต้องตรวจครับ เอ่อ มาร์กี้ก็เลยรีบพาเด็กๆไปตรวจโควิด เอ่อ ในสนามบินเนี่ยแหละ ปกติถ้าทำ พี ซี อาร์ เนี่ยก็นานอยู่นะ แต่อันนี้คือแบบว่าอา อาจจะมีแบบวิธีที่เร็วขึ้นหรืออะไร ก็เดี๋ยวเรามามีมาแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้นะ เอ้มาแล้วมาแล้วร้องไห้ครับมีญ่าร้องไห้
เขาบอกว่าชั่วโมงหนึ่ง
from now ชั่วโมงหนึ่ง แล้วเราจะทันนะเปล่า
ก็ห้าสิบห้าสิบนี่พูดจริงๆนะอาจจะตกเครื่องนะ ยูคิดแผนไว้เลยว่าถ้าสมมติว่าเด็กไม่ทันจะเอายังไง
นิดนึงแล้วแล้วไอโอเคเบอร์ละตอนนี้เบอร์ละ
ยูถ้ายูเข้าไปตรงนั้นนะยูยิ่งกว่าอีกต้องมานั่งกรอกข้อมูลลูกสองคนยาวเหยียดเลย
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอยู่ประเทศไหน อีเมลอะไร เบอร์โทรศัพท์อะไรบ้านอยู่ที่ไหน
ถ้าเป็นยู ไอคิดว่าฮัลโหล hotel ไปอยู่โรงแรมนะคืนนี้
สุดไหมครับ โอเคทั้งคู่ไหม
โอเคทั้ง
โอเค มิก้า อย่าซนมากนะ เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านแล้วนะลูก โอเคไหมครับ
ไม่เข้าไปนะลูก
no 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 โอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไมคึกขนาดนี้วะเนี่ย จะได้กลับบ้านคึกใหญ่ โอเค สรุปได้ขึ้นเครื่องสักทีนะครับผม ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเป็นการขึ้นเครื่องที่ลุ้นที่สุดดีกว่า คุณช่วยดูสีหน้าของภรรยาของผมก่อน
ฉันอยากกักตัวเองหนึ่งเดือนหลังจากนี้อยู่คนเดียวนั่งดูซีรีส์แล้วไม่ทำอะไรเลยหลังจากทริปนี้
ทำไมครับ ทำไมครับ
ฉันเหนื่อยมาก
เอ้า
ฉันเหนื่อยจิตมากกับ
เล่าเล่าเล่าตรงเมื่อกี้ให้ฟังหน่อย คือเอางี้ เราอะก็มีซื้อของเล็กน้อย ก็ไปทำ tax refund แต่เนื่องจากที่ flight เราอะเวลาบีบเข้ามามาก เพราะเราต้องเอาลูกเราสองคนเนี่ยไปตรวจโควิด เพราะว่า บอกเมืองไทยไม่ได้เมืองไทยเด็กก็ต้องตรวจอ้าวก็งงตรงเราไม่รู้แล้วขามาเขาไม่ได้ให้ตรวจ
ขามามันไม่ได้ให้ตรวจ
ใช่มันงงอ่ะ
รายละเอียดมันไม่ชัดเจนอะนึกออกไหม
แต่เมื่อกี้ที่วุ่นวายหนักก็คือด้วยความที่เวลาเราบีบมากเราต้องไปทำ tax refund คราวนี้เราก็เลยบอกไม่เป็นไรเอ่อบอกพี่ยุ
ก็บอกพ่อแล้วว่าให้หยอด
บอกพี่ยุ
บอกพ่อแล้วว่าให้หยอด คือกี้อะบอกเขาว่าเราอะได้สแตมป์มาแล้วใช่ไหม สามารถที่จะใส่ซองแล้วก็หย่อนตู้ไปรษณีย์สีเหลืองข้างหน้านี้ได้เลย พ่อก็บอกไม่เป็นไรอยากไปทำข้างล่างอยากไปทำข้างล่าง เวลาบีบแล้วพ่อยังบอกว่า
พอมีเวลาให้ไปทำข้างล่าง
ฉันก็แบบอ่าไม่ขี้เกียจแบบว่าขัด พอมาถึงข้างล่างเป็นไงคะ
แถวยาวครับ
เป็นไง แถวยาวเป็นหางว่าวแล้วไม่ขยับเลย
เราก็เลยต้องให้แม่เนี่ยเอ่อออกไป drop ข้างนอก
ฉันก็วิ่งสี่คูณร้อยเสร็จปุ๊บวิ่งมา พ่อบอกว่าให้เด็กๆอ่ะไปขึ้นเครื่องก่อนเลย
ด้วยความที่ผมมันไม่อยากให้เด็กๆรีบมากก็คือให้พี่เลี้ยงพาไปที่เกตก่อนเลยเพราะเราเราคิดว่าคิดว่ามันจบแล้ว
ออกตม
พี่เลี้ยงโดนตมหยุดเพราะว่าคิดว่ามาขโมยลูก
ตำรวจมาเต็มเลย ตำรวจมาประมาณห้าคน เข้าใจว่าเด็กโดนลักพาตัว คิดว่าเด็กสเปนโดนลักพาตัวออกไปไปขายที่เมืองไทย ฉันวิ่งมาแทบไม่ทัน ฉันต้องมาบอกไม่ไม่ฉันคือแม่เขา ฉันคือแม่เขานี่คือพ่อเขา มาด้วยกันเป็น family เดียวกัน ไม่มีอะไร
ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าย้ำบอกว่าไม่ได้นะปล่อยให้ลูก
จะปล่อยลูก ไว้กับคนอื่นไม่ได้
ไปคนอื่นไม่ได้
ห้ามให้คนอื่นอุ้มเลยอ่ะ
แม่แม่ก็เลยหันมาค้อนใส่ผมว่า tax refund พ่อแหละ
ฉันปี
คือไม่อยากจะส่งไปรษณีย์เพราะว่ากลัวจะไม่ได้เงินคืน อยากจะไปตรงหน้าเคาน์เตอร์ ให้เขาตี๊ดให้เขานู่นให้เขานี่แล้วให้เขาพูดด้วยวาจาว่า
เรียบร้อยค่ะ เนี่ยนางต้องการแค่เนี้ย คิดดู คิดดูทำฉัน ฉันอยากกักตัวเองหนึ่งเดือนหลังจากนี้
ตอนนี้เรามาถึงเอ่อเปลี่ยนเครื่องที่โดฮานะฮะแต่ผมอยากจะถามความรู้สึกของพี่เลี้ยงของลูกๆเหลือเกินว่าตอนที่อยู่ที่นั่นแล้วเกือบจะโดนจับเนี่ยรู้สึกยังไงนะ
ไปถึงตอนแรกก็ว่าจะรอแล้วทีนี้คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเขาบอกเข้าไปเข้าไปแล้วพยุก็เข้าไปเขาก็ถามว่ามาจากไหน
อ่ามาจากไหน
อ่าจะกำลังจะไปไหนกันก็เลยบอกว่าไปประเทศไทยแล้วพวกเธอมาทำอะไรบอกว่ามาเที่ยวกันค่ะพวกเรามาเที่ยวแล้วเธอเป็นแม่ของเด็กใช่ไหมไม่ใช่ค่ะแล้วคนเนี้ยเป็นแม่ของเด็กไหมไม่ได้เป็นค่ะพ่อแม่เขาอะอยู่ข้างล่างทำ
อ่า
tax refund อยู่แล้วทีนี้เขาเลยถามว่าแล้วเขาเป็นคนสเปนไหม
อ่า
ก็เลยบอกว่าเด็กสองคนเนี่ยแม่เขาอ่ะเป็นลูกครึ่งสเปนไทยและเด็กสองคนนี้เขาก็มีพาสปอร์ตสเปนด้วยพาสปอร์ตไทยด้วยก็เลยบอกเงี้ยแล้วเขาก็ถามถามว่าจะขโมยเด็กไปใช่ไหมพี่ยุก็กลัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตายแล้วเขาบอกว่าโทรหาพ่อแม่เด็กสิโทรศัพท์ไม่มี Wi-Fi ขอ Wi-Fi ได้ไหมก็ไม่เอา Wi-Fi ให้พี่ยุพี่บอกตายแล้วทีนี้ทำยังไงดีแล้วเขาก็ท้าอย่างเงี้ยจะว่าจะเอาเด็กเข้าไปเอาเด็กเข้าไป
เขาคิดว่าจะขโมยเด็กแล้ว
เราก็กลัวด้วยทีนี้
พี่ขวัญคิดว่าซวยแล้วไหม
แต่พี่ยุบอกว่าแย่แล้วแล้วก็แบบ
พี่บอกแย่แล้ว
แย่แล้วเขาคิดว่าเราเป็นขโมยลูกเขา
สรุปง่ายๆนะ จริงๆก็คือไม่ได้มีอะไรหรอกเขาแค่กลัวว่าจะมีการขโมยเด็กออกนอกประเทศไป ด้วยความโลกๆของพวกเราด้วยแหละ ตั้งแต่ผลตรวจโควิดของลูกแล้วคือแบบว่าเวลามันน้อยมาก เราก็เลยยิ่งลกไปใหญ่ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินข้าวเดี๋ยวเรามาอธิบายกันดีกว่าว่าจะเข้าเมืองไทยหลังจากเนี้ยต้องเตรียมอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องการเข้าภูเก็ตนิดนึงเพราะว่า
อันดับแรกเนี่ยนะครับผมก็คือต้องตรวจโควิดก่อนที่จะกลับภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
เราจะเข้าเมืองไทยเราต้องใช้ ซี โอ อี คือ Certificate of Entry คือใบขอเข้าประเทศนะคะ
นี่นี่นี่ คือแบบนี้เดี๋ยวจะให้
ซี โอ อี ไม่ได้ขอมาง่ายๆ หนึ่ง เราต้องมีตั๋วขากลับ สอง เราต้องจองโรงแรมให้เรียบร้อย จ่ายตังค่าโรงแรมให้เรียบร้อย ต้องเป็นชา plus เราจองโรงแรมที่เป็นแบบไอชา plus อันนี้แล้วใช่ไหม ตอนเนี้ยเรากักตัวเหลือแค่เจ็ดวันใช่ไหมคะ เราต้องจ่ายค่าตรวจโควิดคนละ แปดพันบาท
แปดพันบาทนี่ครับ
นี่
ผู้ใหญ่ แปดพัน บาท ถ้าเป็นเด็ก
เราต้อง
สองพันสี่ร้อย บาท
อ่ะ แค่จองไม่ได้ ต้องจ่ายตังค์ให้เรียบร้อย ถึงจะได้
มันมันไม่ง่ายเลยนะที่ที่จะไปแซนด์บ็อกซ์เมืองไทยนะครับ
ไม่ง่าย ถ้าแบบว่าใครที่มีประสบการณ์เหมือนเราลองแบบว่าแชร์ลงมาที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้หน่อยนะว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้าง ยากไหม และคิดว่าแบบยังไง
โอ้โห เป็นไง คิดถึงอากาศร้อนๆไหมครับ ครับ โอ้
แล้วเมื่อกี้นี้นั่งเครื่องบินมาเป็นยังไงคะ สนุกไหมคะ
จะบอกว่า
มันเร็วมากเลย
ฉี่ตอนเครื่องจะลงเขาให้รัดเข็มขัดเต็มผ้าห่มเขาที่แบบไม่เป็นไรเต็มเบาะนั่งเต็มผ้าห่มเต็มกางเกง
ของฝากของฝาก
ของฟ้า
โอเค ตอนนี้เรามาถึงภูเก็ตแล้วนะคะ จากที่ลงเครื่องจนออกมาข้างนอกที่จะขึ้นรถเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเต็ม
หนึ่งเราก็ต้องเอ่อยื่น ซี โอ อี ที่เราทำมา
ๆอืม
สองใบเสร็จ receipt ที่เราจ่ายตังค์ทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บก็ออกมาที่ตมพอตมเสร็จปุ๊บก็เลื่อนไปตรวจที่ตรวจโควิดตรวจโควิดเสร็จปุ๊บก็ออกมาตรงนี้เลย
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถก่อนนะทุกคน
โอเคแล้วเราก็ขึ้นรถแล้วนะครับผมที่แตกต่างกันชัดเจนเลยกับเมืองไทยกับเมืองนอกเนี่ยเมืองนอกเขาส่วนใหญ่เขาใช้เป็นดิจิตอลนะ
ฮัลโหล ใช่
ไม่ต้องปริ้นเป็นเอ่อ document paper ออกมา
อืม
ผมว่าจริงๆแบบนั้นอ่ะดีดีที่มัน contactless มันก็จะลดการสัมผัสกันอะไร
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปกักตัวกันที่โรงแรมนะครับโรงแรมที่เราจะไปกักตัวก็คือโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์นะครับผมซึ่งใช่ครับเซ็นทรัลแกรนด์
โอ้โห
โรงแรมอะไรนะครับ แกรนด์นะครับ
แฟนนะโรงแรมแฟน
ดี เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกักตัวว่าเราที่พักเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะนั่งรถไปที่วิลล่าของเรานะจ๊ะ ซึ่งเราจะต้องอยู่ในวิลล่าแบบไม่ออกมาเนี่ย จนกว่าผลที่เราตรวจโควิดออก หลังจากที่ผลออกปุ๊บ เราก็สามารถออกไปข้างนอกได้ ใช้ชีวิตปกติในเมืองภูเก็ต
Yes
แล้วก็ทำตามกฎปกติก็คือใส่หน้ากากในพื้นที่สาธารณะ ว้าว
ไป
Let's go กันค่ะ อ่ะ ว้าว มีที่ให้คนปีนป่ายแล้วละสิทีนี้ Apple Apple มี Apple ด้วยเหรอคะ แล้วก็ระวังตกกันด้วยนะคะคุณ นอนตรงนี้นะจ๊ะ ก็สามารถที่จะอาบน้ำโชว์ได้ไปอีก งง เนี่ย เผื่อแบบคุณนอนอยู่ฉันก็แช่อ่างโชว์เนี่ย เนี่ย <laughs> พ่อถึงกับหัวเราะ นี่ โอ้โห สองเตียงใหญ่ๆเลย สามารถนอนกันได้เลย ไม่ต้องเบียดกันเหมือนที่สเปนแล้วนะลูก เตียงใหญ่มากเลยนะ ไม่ต้องเบียด
โอ้เดี๋ยวนี้เขาปีนลงอ่างกันเองอย่างนี้
โอ้โห
เตะขายังไงนะ
นางเงือกเตะขา โอ้โห คนนี้ก็เป็น เป็นลิง ลิงน้อย อันนี้คือที่อะไรคะ
นี่จังนะมันไม่มีที่เด็กไหม
มันไม่มีลิปสติกไหมเหรอคะ ลิปสติกมีค่ะ
แค่เอามาดา
ลูกสาวคุณ
ลิปสติกใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าจิ๋วมามีอ่ะ
เอะอะ จะจะลิปสติกอย่างเดียวเลย
Yeah. Well, well,
ไปโอ้โห นี่ มามีมามีเขาลงคันนี้เขาเดินดู ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห อ๋อ มีก้า มีก้าสะบัดมือได้ยังไงครับ
Lamborghini, Guinea, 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 Guinea. Lamborghini, Guinea, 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 Guinea.
เดี๋ยวมีก้าขับเล่นก่อนตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาหา daddy นะโอเคไหม
ยังไงก็ไม่ยอมลงจากรถกอล์ฟแล้วก็ทิ้งทุกคนคือใครจะไปไหนก็เรื่องของเธอ
ตัวของเธอ
คุณไปทำอะไรมา เล่นรถกอล์ฟอย่างเดียวเลย ช้าๆหน่อย คือคนหนึ่งคันนู้นอีกคนหนึ่งอยู่คันนี้แบบว่า แบบว่ายังไงเนี่ยรถกอล์ฟเนี่ยของขวัญวันเกิดปีหน้าก็ใครอยากจะส่งของขวัญมาก็นี่ได้เลยนะคะรถกอล์ฟนะคะ ไม่ต้องถามนะว่าเออคืออะไรนี่เลยค่ะรถกอล์ฟ ไปเราขึ้นกันเราขึ้นกัน
ย่าได้
อยากได้อะไรคะ
โอ้โห
ย่าได้ย่าได้กูก็ใหม่
อยากได้รถกอล์ฟใหม่
โอ้โห
นะ
ไปไปเดินดูปลากัน
ช้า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 ๆมันลื่นนะ
ย่าก็มาอีกแล้ว บ๊ายบาย
บายบายโอเค ชอบมากชอบอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้โห
ฮ่าฮ่า
มานั่งแช่น้ำกันชิวๆพ่อแม่ลูกนะคะอีกคนนึงยังนอนอยู่
ฮ่าฮ่า มิก้าครับ มิก้าครับมิย่าไปไหนครับ
นอนดู
โอ
นอนอ้ยู่
แล้วมันมิก้าตื่นก่อนเหรอ
กับย่า
โอ้แล้ว
จะว่าไปนะก่อนหน้านี้ใช่ไหมครอบครัวเราเนี่ยก็ได้มีการแชร์ประสบการณ์เที่ยวเมืองนอกอย่างนี้เผื่อว่าแบบคิดจะไปเหมือนกับพวกเราบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มที่จะเรียนรู้และรู้วิธีการที่จะอยู่กับมันแล้ว
เรารู้แล้วไงว่าต้องรักษาความสะอาดยังไงมันเป็นแบบ
ใช่
step เป็น step ของเราแล้ว
ใช่เพราะถ้าให้พูดเลยเนี่ยผมบอกเลยถ้าเราไม่รู้เนี่ยเด็กๆเนี่ยแย่แน่นอน
อืม
ไปไหนก็ต้องกลัวหรือว่าต้องระวังมากต้องแบบมันก็ทำให้
อืม
minimize space หรือ minimize สถานที่ที่เราจะไปได้เหลืออยู่แค่นิดเดียวคราวนี้การที่เราอยู่ที่คอนโดไปเรื่อยๆผมแอบรู้สึกว่ามันหดหู่ผมก็พยายามนะเราก็ต้องพยายามที่จะพาเด็กๆเขาไปนู่นนี่นั่นเป็นช่วงที่เขาเนี่ยจะต้องออกไป
ใช่
explore
อืม
ไปเห็นอะไรในโลกใบ
มีก้าแกล้งหมามิเปียกหมดแล้ว
มีก้า มีก้า
ผลักมันไม่ลงเลยเดี๋ยวจะโดนตี เดี๋ยวจะโดนตีไม่ต้องเลยค่ะ daddy ไม่น่ารักเลยใช่ไหมคะไม่น่าไม่ได้ใช่
โอ้โอ้
ก็คือเด็กๆเนี่ยก็สงสารนางแล้วก็เชื่อว่าบ้านอื่นก็คงคิดเหมือนกันแหละว่าแบบว่านางเรียนรู้เลย
ที่แบบว่านู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักวิธีการทำความสะอาด ทำยังไงก็ได้ทำให้เราเนี่ยสะอาด ทำยังไงก็ได้ให้เราปลอดเชื้อ
อืม อืมใช่ถูกต้อง
ถูกไหมครับผม ว่าแต่ว่าเนี่ยบ้านเราเนี่ยคือพูดง่ายๆเลยไปไหนก็เตรียมตัว แต่คุณได้เตรียมมาไหมครับสำหรับการกักตัวที่นี่
อ่ะ แน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ภูเก็ต แต่แม่ก็ไม่ปล่อยละเลยนะจ๊ะ แม่ก็ online shopping มานี่เลยจ้ะ เข้ามาทางนี้เลยค่ะ คุณพ่อ
online shopping เลยเหรอครับครับ
นี่คุณพ่อช่วยถือให้ดิฉันหน่อยนะคะ
อ่าโอเคผมถือกล้องให้ ผมถือกล้องให้
นี่เลยตัวที่พูดถึงก็คือเครื่องตัวนี้เลยทุกคนเป็น อี ทรี เอ็กซ์ นะจ๊ะ เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วที่สำคัญสามารถฆ่าไวรัส แบคทีเรีย แล้วก็เชื้อราได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
คือมันต่างไงกับที่เราใช้แต่ก่อนนะ
มันก็ต่างตรงที่ว่าปกติอะเธอก็ใช้เป็นแบบแอลกอฮอล์อย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยไม่ใช่แอลกอฮอล์และที่สำคัญเนี่ยเขาผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อโดยใช้แค่น้ำอย่างเดียว
อ่าใช่ครับ
ไม่ใช้เกลือเลยแบบไม่ต้องเติมเกลือให้มันยุ่งยากนึกออกไหมและที่สำคัญ
น้ำเปล่าอย่างเดียวเหรอ
ถูกต้องน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยคุณพ่อ
แล้วไม่ต้องเติมเกลือด้วย
ไม่ต้องเติมเกลือให้มันยุ่งยาก
แล้วพริกไทยต้องไหมครับ
อืมน้ำปลาไหม
น้ำ
เดี๋ยวจะโดนอีก และที่สำคัญนะจ๊ะ เทคโนโลยีนี้เนี่ยเขาผ่านการทดลองจากมหาวิทยาลัยทางการแพทย์ชั้นนำทั้งจากญี่ปุ่นแล้วก็ที่เมืองไทยด้วยนะทุกคน
โอ้งี้ก็แสดงว่า อี ทรี เอ็กซ์ เนี่ยเขาใช้ได้กับทุกอย่างเลยสิ
ถูกต้องเลยคุณพ่อ เพราะว่าเทคโนโลยีเฉพาะของเครื่องนี้นะจ๊ะ สามารถทำความสะอาดได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้
ว้าว
เครื่องหนัง พวงมาลัยรถอ่ะเบาะรถก็สามารถมือถือก็ได้
เบาะรถอย่างเงี้ยได้ไหมครับ มือถืออ่ะ
เฮ้ย มือถืออันนี้นี่แบบได้หมด
ที่เปิดประตู
แล้วก็ของเล่นเด็กก็สามารถใช้ได้ด้วยนะจ๊ะ
อา
ปลอดภัยเหมือน่กัน
อ่า อีทรี
ชิคไหม
เอ็กซ์
ก็นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วว่าใช้ได้หมดทุกอย่างเลย
อ๋อนี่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 ว้าว
เนี่ยพวกนี้คือใช้ได้หมดทุกอย่างเลย
ว้าว
จะฉีดพ่นใส่อะไรก็ได้
ถ้าผมไม่รักคุณเนี่ย ผมไม่รู้จะไปรักใครเลยจริงๆ ดูแลบ้านดีขนาดนี้เนี่ย อันไหนๆแล้วที่รักสาธิตเลยค่ะ ใส่น้ำจนถึงขีดเลขห้า
ถูกต้อง ปิดฝาเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาขวดเนี่ยวางไปตรงแท่นผลิตน้ำยานะคะ
อันนี้ขั้นตอนที่สามอะครับ
ถูกต้อง
อ๋อขั้นตอนที่สาม
เราใส่ไปที่เลขห้าใช่ไหมทุกคน
ครับผม
เราก็กดเลขห้า เขาก็จะใช้เวลาทั้งหมด ห้า นาทีในการผลิตน้ำยา แต่ว่าถ้าใครงงงวยไม่รู้ว่ายังไงก็เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ให้สามารถเข้าไปดูในวิดีโอนั้นได้นะจ๊ะ
โอ้ผมแนะนำทุกคนเนี่ยควรจะมีติดบ้านนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกนะ คือพกพาไปข้างนอกเริ่มลำบากแล้ว
ขวดมันใหญ่ใช่ไหม
มันมันน่าจะเทอะทะแล้วนะ ถ้าเกิดจะเอาออกไปข้างนอกอะที่รัก
โนจ้า
หืม
เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยคือเป็นเครื่องผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อใช่ไหม คุณก็สามารถแบ่งเติมใส่ขวดเล็กๆ ภาชนะเล็กๆของคุณได้สิคะและทีเนี้ยคุณก็พกพาไปไหนอยากจะฉีดเมื่อไหร่อะไรยังไงก็แล้วแต่เลย
โอ้ โอ้
เห็นไหม
ตรงใจผมเลยเพราะว่าทำง่ายนะครับครั้งเดียวจบ
อ้าว เมื่อกี้นี้มันตีดแล้วจ้า ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เราก็ดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย ทีนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วคุณพ่อ
ว้าว ดีจังเลย
นี่จะบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยนะ
ครับ
ที่ญี่ปุ่นคือหายากมาก คือแบบว่าหมดตลอด แต่ว่า
ที่ญี่ปุ่นยังหายากเหรอแล้วที่ไทยจะไปหาได้ไหมเนี่ย
ถูกต้องที่ญี่ปุ่นยังหายาก แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว เพราะว่าที่เมืองไทยเขามีตัวแทนจำหน่ายแล้วไงคุณพ่อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเขาได้ในรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะทุกคนสามารถซื้อที่เขาได้เลยง่ายมาก
อืม
ง่ายมาก เต็มขวดอยากจะฉีดอะไรก็ฉีดได้เลยไม่เปลือง
ไหนไหนผมขอลองหน่อยผมขอลองหน่อย
อ่ะ โอ้ตอนนี้คุณพ่อก็คือเข้าห้องแล้วก็กระหน่ำฉีดแน่นอนแล้วเลยนะจ๊ะ อ้าวทุกคน มีใครอยากจะไปกินข้าวบ้างคะ มีย่ามีก้าเหรอคะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรรับรองว่ามันแน่นอน
ยากอ่ะอันนี้มันฉีดมันมากเลยค่ะ